ป่านนางฟ้ามาเก็บไฟไม่เอา
มื้อนี้คือกัน
เอา
ผู้บ่าวทางใด
เม่นคนบ่ล่ะไอ้ร้อยบ่เม่น
มันแม่นบ่ล่ะบ่แม่นผีบ้าติ
อีหยังแปลงกายมาบ่ไอ้ร้อย
เปียงกะยาผู้งามบ่นี่ลุยอย่างเดียว
สร้างเสื้อใจเอื้อย
มานี่อาจิพาไป
เพิ่นมาขอกินน้ำแหม่
มานี่มานี่มานี่
เจ้าถ่าอยู่นี่ก่อนเด้อ เอื้อยบ่ให้เว้านำเด้ จ้า เดี๋ยวไปถามก่อน
ฮะ
ครับไอ้ร้อย
แต่ว่าอ้ายกับผู้นี้ เขาสองคนไปกินน้ำสาง
ครับไอ้
หิวว่าน้ำสาง
หิวแล้วครับไอ้
โอ้สมไม่ไหวที่น้ำสาง
ครับ
แต่ว่าไอ้นี่อยู่นี่
ให้ผมอยู่นี่
ไอ้ที่จงไว้ผู้หนึ่ง
จงไว้ผู้หนึ่ง
มันเหลืออยู่ให้ตัวขอกินน้ำโบก
กินน้ำโบกแบบใดเดี๋ยวนี้
เอาบ่อย่างน้ำโบกจะเทียบที่นี่
บ่ฮู้จักแล้วน้ำโบกแบบใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยอันชุบน้ำกันอย่างนั้นจับมาทุบเปะฟงพากเนี่ย
โอ้อันตีเป๊ะน้ำฟงพากันบ่ไอ้
นั่นล่ะน้ำโบกเฮ้ยน้ำโบก
โอ้ยเจ้ากระเดเนาะ
มาเลยมาวันนี้ อันนั้นอะ
จ้า
โอ้หมดไอ้พาหมดไอ้ไปกินน้ำช้างนี่เปียง
ป้าสนาสิพาไป
จงเย่จงเย่ให้น้องเจ้าไว้ในนี่เด้อ
ใหญ่จ้า
อี
จ้า
โอ้ย
ไปสั่น
ไปพูดแล้ว อีเดี๋ยวให้ด้วยใจเนี่ย เอาดีๆนะเนี่ย
ฝ่าไปฝ่ามาได้เด้อ
ป้า
จงไว้
ปาด ผู้สาวเท่านี่ไหม จงไว้อีหลี ปาดเถอะ จะเอ เอา
ว่ามันไปน้ำเพิ่นเบิดแล้วแหม่
บ่ท่านไปดอกครับ ผมบ่ทำไรดอกครับ ผู้สาว เอาอย่าส่งยานหลาย
อาย
ครับ
มาแต่ไส
อายหิวน้ำสันดอกครับว่าสิมาขอกินน้ำพ่อมีน้ำอายกินบ่ครับ
หิวน้ำวะตี
ครับ
มีน้ำหน่อยๆนึงแหม
มีน้ำน้อยๆ
จ้า
โอ้แต่ว่าน้องสาวชื่อว่าจังไดเนาะครับ
ซื้อเวมนต์จ้า
ชื่อวิมล
จ้าอาย
ฟ้า ชื่อวิมล
อายละซื้อจังไดอาย
อายชื่อนิพนธ์ตัวครับ
อันนี้พ่นอยู่บ้านใดพากันมาหยังอาย
อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับผมบ่อยู่ไกลดอก
พากันมาหยัง
ไอมาเอาฟืน
พากันมาเอาฟืน
ครับ
คือจังบ่ให้น้ำมานำ
ให้มาอยู่แต่ว่าอายเราลอย เอาไปใช้เบิดบ่ฮู้คือกันครับ
อายร้อยกินเวิร์ดวันเถาะ
แม่น
โอ้ยเนาะ
ผู้สาว อัน ผู้งามจังซี่นั่น ท่านมีแฟนไปเนาะครับ
อาย ว่าแต่อายน่ะล่ะมีเมียหรอไป
โอ้ยมีเมียจังใดเดี๋ยวนี้น้องหลา
ทางนี้บ่ท่านมีแฟนหรอกเด้
อายยังโสดเด้น้องหลา
อาย
ครับ
บ่แม่น มาขี้ตัวซื่อๆตีเดี๋ยวนี้
บ่ได้คิดตัวอายมาขอกินน้ำแต่ว่าอายนั่น อายหลงมักกันแหม่น้องหลา
พ่อกันวันนึงหันกันมากเลยตีอ้าย
โอ้ยคนผู้งามปานนี้เนาะ
โอ้ย ด่วนอยู่ไสเนาะบัดนี้
วิมล วิมลน้องหลา อ้ายพ่อสิมักได้บ่น้องหลา
ก็มักได้อยู่แล้วคันบ่ท่านมีลูกมีเมียแม่อ้าย
อีหลีนี่บ่วิมล
คันเจ้ามีลูกมีเมียแล้ววิมลบ่มักดอกเด้
โอ้ย อีหลีเด้อวิมล โอ้ยน้ำก็เศร้าหิวแล้วล่ะวิมล <laughs> วิมลน้องหลามาจังไดคือมาอยู่กลางทงกลางป่าจั่งซี้น้องหลา
บ่อยากน้ำเลยติ วิมลมาเก็บฝ่ายตัวอ้ายฝ่ายออกดอกหลายหลายงามคักเก็บฝ่ายซอยวิมลเนี่ย
ปา ด บ่ยากดอกเดี๋ยวอ้ายสิเก็บซอยเอาเต็มตะกร้าเลยเนาะน้องหลาเนาะ
ฝ่ายก็หลายพุ่น จ้า หลายคักหลายเนี่ยยังว่า
วิมล แต่ว่าอ้ายลืมถาม
ถามหยังอ้าย
เจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าไผเดี๋ยวนี้น้องหลา
วิมลเป็นลูกพ่อประมวล
พ่อประมวลแม่บัวลา
กับแม่บัวล่า จ้า
ไอ้ฮะ
เอ้า
อีวิมลมานี่มานี่
โอ้ยโอ้ยเอ้ย
กูบอกมึงมาจังไหน บอกมึงมาจังไหน
โอ้ย
มึงเป็นหยังก็เป็นคนจังสิ
โอ้ย
กูบอกแล้วขันมาเจ็บไฟนะเห็นผู้ชายเห็นผู้บ่าวมึงห้ามไปเว้านำ กูบอกมึงแล้วแม่นบ่มึงเป็นหยังคือบ่จำ
โอ้ย
มึงเป็นหยังคือบ่จำ
เอ้ย
แม่นหยัง
อันวิมลหรือตนเพิ่น
รู้ตัวนี่หยัง
เพิ่นมาขอกินน้ำซื่อๆ
ขอกินน้ำให้มันตายเลยเป็นหยังบ่มีน้ำกินน่ะให้มันตายอยู่หันเป็นหยัง
อุ้ย
ห่วย
คนทั้งคนเจ้าก็จึงแม่นบ่เหลือตนมันให้
มึงเด้อมึงเด้อหยุดมึงห้ามเว้ากูบอกแล้วคันเห็นผู้ชายนั่นน่ะมึงจะไปเว้านำ โอ๊ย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  ผู้บ่าว
อุ้ย คุณครับครับคุณ
ไอ้ โอ้ยผู้บ่าว
ครับ
เจ้าซื้ออีหยังเจ้ามาลูบรอเท
ซื้อนิพนธ์ตัวครับ
ซื้อนิพนธ์
ครับ
หยับมานี่เร็ว
เอาอยู่นี่ก็ได้ดอกครับ
ๆหยับมานี่
อุ้ย
มานี่มานี่อย่าไปอยู่ไกลหลายมัน
เดี๋ยวครับคุณ
ไม่หยัง
คุณซื้อว่าจังไดครับคุณ
ซื้อลำดวนจ้า
ซื้อลำดวน
อ้ายซื้อนิพนธ์มาตี
ครับผมซื้อนิพนธ์ครับ
นิพนธ์ลำดวนนิพนธ์ลำดวน อ้ายซื้อจังไหนมาคล้องกันเนี่ยวันนี้
เอา นิพนธ์ลำดวนจังไดสิคล้องกันเดี๋ยวนี้ครับ
อุ้ยมาอยู่ในป่าจังไดมาอยู่หน้าจังไดรูปรอแต่ผู้บ่าวดีแม่ไปจังไดมาจังไดอ้าย
ไม่ คุณครับ ไม่อยู่กลางทงกลางป่าจะเฮ็ดจังซี่เถอะครับคุณมันบ่ดีเด้อครับ
เป็นหยัง เป็นหยังก็ส่งย่านแท้ มันเป็นหยังคือบ่ดีเดี๋ยวนี้
มันบ่ดีหรอกครับคุณ
เอาเจ้าก็ได้กับลำดวนเห็นเจ้าน่ะหน้าตาดีจังสิลำดวนก็คิดมักคิดฮักเจ้าเดี๋ยวนี้
เอา
คิดฮักอายแล้วเดี๋ยวนี้ว้าวผู้ชายจังไหนมารอเบิดตนเบิดโตกระดอแท้
ไม่คุณเดี๋ยวครับ
มันหยังคือส่งย่านแท้เดี๋ยวนี้
คุณว่าจังไดวะครับคุณ
ไก่เด้อมึงหนีไป เอากะลำดวนกะฮักเจ้าเจ้าเห็นบ่นั่นน่ะอีวิมลนั่นน่ะ
ครับ
มันเป็นคนบ่ดีเด้
เอา
เรียกงานการสั่งมันกะบ่เฮ็ดซั่นเด้เห็นหมู่เนี่ยฝ่ายเต็มอากลากอยู่เนี่ยมีตั้งแต่ลำดวนเก็บคนเดียวกันยังว่าอีวิมลมันขี่ขันมันไปนอนอยู่เทิงเถียงหน้าพุ่นน่ะ
เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ คุณครับ
จ๋า
คุณว่าจังไดวะครับเมื่อกี้นั้นคุณว่าคิดมักคิดฮักผมซั่นบ่ครับ
กะฮักล่ะน้องเฮือผู้ดีปานนี้ผู้ใดสิบ่ฮัก
คิดมักอีหลีเนี่ยบ่ครับ
คิดมากแล้วเนาะผู้ชายอะไรก็หล่อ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 ขี้เตะขี้เตียนอันนั้นสำแขนไหมเออ <laughs> อันนั้นละสำแขนไหมเออ
บ้า บ่ได้แล้ว ต้องใส่แผนการ
หนีไกล
บ่ซั่น บ่ได้แท้แน่นอน ต้องวางแผนหลอกล่อว่า คิดมักลำดวนคือกัน บ่ฉะนั้น สิเป็นแผนการที่หลอกลวงบ่ได้ ต้องใส่แผนว่าหักลำดวนเพื่อหลอกล่อลำดวน เข้าไปในบ้านแท้ที่จริงนั่นนิพนธ์ หักน้องวิมลเพียงคนเดียว บ้าสิลองเบิ่งกันนะ
เอา เฝ้าอีหยังตัวอีหยังเดี๋ยวนี้
บ่ได้จมนะครับ
ใจอ่อนได้นี่
ลำดวน
เป็นหยัง
ลำดวนหักอายอยู่บ่ติครับ
หักละเนาะ
โอ้ยเนาะ ลำดวน
จ้า
เดี๋ยวคุณเดี๋ยว
เอาไม่หยังไม่ย่านได้เดี๋ยวนี้
เอาจังซี่เอาจังซี่ครับ
รอให้คนอีหยัง
คุณคันคุณคิดมักคิดหักผมอีหลีนั่นเอาจังซี่ซะผมว่านั่น
เอาจังได
ให้คุณนั่นกลับขึ้นเมื่อบ้านก่อนเด้อ
เอาไปพร้อมกันบ่ได้เตีย
ตอนนี้ผมมาเอาฟืนไปให้อีแม่อยู่บ้านตัวครับ
เฮ็ดจังไหนบัดนี้กลับบ้านก่อนนั่นน่ะ
ตอนนี้มันสิค่ำแล้ว กำลังรอหมดไอแล้วกำลังเข้าไปเอาฟืนอยู่ครับ ให้คุณนั่นเข้าไปในบ้านก่อนเด้อ
ให้ลำดวนไปบ้านก่อน
แม่นแต่ว่า สิมีข้อดีอยู่ดอกครับ
ข้อดีอีหยัง
คือว่า ยามมื้อแลงนั่นให้เปิดประตูไว้เด้อเดี๋ยวอ้ายสิเข้าไปหา
ฮะ อ้าว ไม่อยากสิคิด <laughs> เอาจังสันตี คันจังสัน
โอเคบ่
จ้าลำดวนตกลงเดี๋ยวลำดวนสิเข้าไปบ้านอาบน้ำทาแป้งหอมหอมเปิดประตูรัดเด้อ
สแม่นเพิ่นครับ
เด้อ
โอเคครับโอเคครับโอเคเนาะตามนี้เนาะ
ที่รัก จ้า โอเคจ้าที่รัก
โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อีมน อันนี้ผู้บ่าวกูเด้อ ก็บอกไว้ก่อนมึงห้ามมาเว้านำ อันนี้ไอ้เนี่ยพ้นผู้บ่าวกู จำไว้ใส่สมองมึงกูสิกลับไปบ้านไปบอกอีพ่อกับอีแม่ มึงจำไว้เด้อ
เอื้อยก็จังมันเป็นไห้เลยเนาะ
ไอ้นิพนธ์
ครับบ๊ายบาย
เว้านำก็บ่ได้
เดี๋ยวมือแรงสิเปิดประตูถ่ายเด้อ
หุยจงไม่นั่นไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ที่รัก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแม่ บ๊ายบาย
ไอ้ผู้บ่าวจังไหนมันรอแท้
หุยสแม่นนั่นไป เงือดไหลจักแม่นหยังเว้ย มีมนต์น้องหลามีมนต์ มีมนต์ครับ เป็นหยังขึ้นหน้าบูดแท้น้องหลา
พ่อเอื้อยก็ไปเว้าดีน้ำเอื้อย
วิมล
พ่อน้องก็เว้าดีน้ำน้องจักสิเอาผู้ใดกันแท้ดอก
วิมลครับ น้องวิมลฟังดีๆนะครับ อ้ายแค่ตัวเราตัวครับ แท้ที่จริงแล้วนั้นอ้ายฮักน้องวิมลเพียงคนเดียวได้ครับ
แม่นอีหลีบ่ล่ะ
อีหลีแหล้วเนาะคนผู้งามปานนี้จังได๋สิกล้าตัวเนาะ
อย่าตัววิมลด้า
บ่ตัวดอกครับ
ขั้นตัวระวัง
เอาวิมลสิเฮ็ดจังไดอ๋อคันตัว <laughs> บ่ตัวดอกครับอ้ายนั่นฮักวิมลเพียงคนเดียว โอเคเนาะ
จ้าสัญญาเด้ออาย
เดี๋ยวอ้ายสิไปหาเงินได้หลายมาหมั่นมาหมายเอ้าไอ้ร้อย
อ๋อ
ไอ้หน่อยจะคือยางส่งนี่
เจ้าเป็นหยังคือยางส่งนี่อ้าย
เมาน้ำสาง
เมาน้ำสาง
โอ้ชั่วที่กินได้ไหมล่ะ
เป็นจังไดอ้าย
มันบ่แม่นน้ำสางดิน
น้ำสางแบบใดครับ
น้ำสางหิน
น้ำสางหิน เจ้าคือเว้ายาวแท้ไอ้ร้อย
มันอยู่เลิกแม่
อยู่เลิก
ว่ามีแล้วตักแม่ล่ะไอ้กลมเกาะ มุดหัวแล้วกินยาบแม่นหัวสากแม่
โอ้ยนอเจ้าก็ได้ ก็เลยสิหัวสักจุ่ม
บ่เสียถามไว้นี่เป็นไง
น้ำไปเนาะ
สมไว้ห้วยบ่น้ำสางหินละ
ส้มละไอ้
มันแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เต้
ได้กินบ่น้ำโบกอ่ะ
บ่เป็นหยังหรอกครับผมอิ่มแล้วครับ
ผู้สาวที่
ไอ้ร้อย ผมเดี๋ยวบอกกับผู้สาวไว้บายสิละไอ้
มาจังได
สิไปหาเงินมาสู่ขอผู้สาวเสียที่ไอ้
บ่ยากบ่ยากเลี้ยงเงินน่ะ
บ่ยาก เจ้ามีแต่ไอ้
อุ้ยบ่มีกับบ่ยากได้หาน้ำขายก็ได้
เอาขายหยังครับ
ก็ขายสร้างตัวเก่าดิ
ขายสร้างอีกแล้วโอ้ยเจ้านี่ก็เลย
นะ
ครับ
บอกกับเขาซะ
น้องวิมล
รู้เลี้ยง
ว่าจังไดอาย
พากันมากัน3คนตัวนี้บ่น้องลา
แมนจ้า
แล้วพี่ลำดวนแล้วกลับไปแล้วเนาะ
จ้ามื้อนี้มันค่ำแล้ว
แต่ว่า มื้อนี้มันค่ำแต่ว่าไอ้ว่าเอาจังซี่ซะน้องลา
แมน
เอาจังได
เฮาก็เก็บสิ่งเก็บของมื้อนี้บ่ได้ฟื้นก็บ่เป็นหยังดอกไอ้ร้อยเดี๋ยวจังไปบอกอีแม่เฮา
เอา บ่ยากดอกเลี้ยงตัวไอ้เก่งอยู่
เจ้ารับรอง เป็นคนรับรองเลยเด้เจ้าต้องตัวเด้
เขาร้องไห้ไอ้เจ้าคอพวกนี้เป็นประกันดอก
เอา
เอาคือวางสัตว์ไอ้
เอาไปได้แล้วไปจะอยากตายเนาะ
โอ้ยเจ้าก็เด้เนาะไอ้ร้อยปะกะซันเฮารีบออกเดินทางปะไอ้ปะมันจะค่ำก่อนเนาะ
ครับ ปลาลาปะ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 
ปะน้องลาปะ
ไปอายไป
มองเห็นสาวอยู่ลอหาน อยากถามข่าวน้อโทรหา ได้สบตากับพ่อเพียง เป็นเพื่อนคุยน้อยามเว้า อยากจดเอาเบอร์โทรน้อง เมมเข้าใส่มือถือมอง คิดฮอดน้องได้กดปุ่ม ยามเหงา ได้นั่งอยู่แก่มุม ได้ฮัลโหลนอใส่เจ้า คลายเหงาบ้างได้บ่นาง ลาน้องสาว จดเบอร์โทร ให้พี่บ้าง ยามไก่ห่างได้โทรถาม สาวงามงามเสื้อสีเหลืองอยากนั่งเคียงเบิ่งเดเจ้า เสื้อสีเทาเสื้อสีแหล่ขอยืมทรงสายตาแล ไปนำเจ้าได้บ่อุ่น จดให้แน่เบอร์โทรคุณ อย่าแพงหลายให้พี่บ้าง บางที่ได้ ไปซอยงาน นี่น้อ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ดื่มสุราให้เห็นเป็นตัวอย่าง คิดเห็นนางลูกเมียเพื่อสุขสันต์หามาใหม่ไม่ฟื้นทุกคืนวัน กินแล้วปั้นโวยวายทั้งไอคน จะอับจนแค่ไหนให้มีสุข อย่ามีทุกข์ตบตีให้มีเสียง กินแล้วด้าสับสนพลเมือง ชีวิตเสี่ยงเลี้ยงเมาให้เบาบาง เมียเป็นห่าง เป็นห่างก็ยังไขสิได้เพิง บัดยามเป็นแม่ไม้คิดน้ำอายสิบ่ยัง เมียจึงตั้งสอนพี่มีศีลหอดย้ำกินย้ำเมาให้เรามานอนได้ สุรานั่นเป็นของเมื่อเอา สุรานั่นเป็นของเมื่อเอาดื่มไม่มีวันเศร้าน้องจะเอาแฟนใหม่ เอาเหล้าเอาเบียร์หรือจะให้เมียลาไกล เอาเหล้าเอาเบียร์หรือจะให้เมียลาไกล เห็นดีกีเป็นใหญ่แล้วใครจะเฝ้าคอย เห็นใจคอย ใจคอยผู้นอนนำคำพี ใจคอยผู้นอนนำคำพีอย่าเห็นดีแต่เล่าแรงเศร้าวุ่นวายว่าแต่อาย แต่อายให้เศร้าก่อนนอนสาลิสุลามันหนี จังคอยมี เมียสอน
ผู้ฟังเอ๋ยเพิ่นว่าบุพเพสร้างพรหมลิขิตปรุงแต่ง บุญกำแบงไว้แล้วให้เฮานี่ยางตามสองพี่น้องมาพบประสบเจอได้เกิดเผยใจรักต่อกันในวันนี้ยายสารอหลานน้อยค่อยทางสร้างบ่อตาวหรือไปพ่อผู้สาวมั่วคุยจาหยอกเว้านอเท้าจังบ่มาสายเลือดเดียวกันหนึ่งในสยามนำเสนอมวลม้วนพี่น้อง
แม่ยายสา เหลียวเห็นตาวันคอยถอยลงแรงแสงอ่อน ลูกชายคอยไปเอาฟืน อยู่ในป่าดงดอน บ่ทันคืนกลับสู่บ้านใจสถานอยู่วางสวง แม่ยายสา หัวใจหมุนอยู่ควงควง ลูกบ่ตา ดอกขึ้นกาบ จนตะเวนลงลาบบังเขาสุเมนแล้ว แนวกินดี ตัวฉันเตรียมค่อยทา บาดลูกกลับขึ้นมา สิค่อยทาบาดลูกเต้า พ่อแม่เอ้ย ตาเว้นตกน้อคำคอย ลูกชายน้อยบ่ไหวคืน ดอกมา บาน บ้า ตั้งแต่ลูกชายผู้ขาน่ะไปป่าไปดอนไปหาเอาไม้เอาฟืน ปันนี้ก็ยังบ่ทันได้มาอยู่ มักเอ็มร้อยกะจักว่าเฮ็ดจังใดอยู่ผ้าน้องผ้านุงไปจังใดบุแนวอยู่แนวกินก็เตรียมไว้พอแห้งแล้วบ่แม่นมันลักบูดแล้วหื้อใดบุ
ไอ้ร้อย
ฮะ
มาหอดบ้านแล้วเจ้าจัดการเลยเด้เจ้าว่าสิจัดการ
เอา ว่าคว้าวันนั้นได้เป็นประกันเมีย
เฮ้ย
ว่าเกี่ยวเมีย
มาที่ไหนตัวมาดิ
เอา แม่
ไม่หยังลอย
คุณแม่ครับ
เป็นหยัง
หวัดดีครับ
สวัสดีครับแม่
หวัดดีลูกหล่าปาด มาคำมาเมือดกระดอกกระเดียแท้ลูกพากันเฮ็ดอีหยังอยู่
<coughs> แม่เอ้ย
มีเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ท่าตั้งแต่
ครับแม่
เว้นพุ่นแม่ลูกหล่า
แม่
โอ้แม่เห็นเราปะครับ
แม่หยังลอย
อันคือจังซี่ดอกว่า
อีหยังดอกว่า
อัน ข่อยมีข่าวดี
ข้าวดีอีหยังลอย
กับข่าวร้าย
ข้าวดีกับข้าวไล่
มาบอกเจ้า
มึงเอามาอย่างหลายอย่างแท้มึงคือบ่เอามาอันเดียว
เจ้าอยากฟังข่าวอะไรก่อนแม่
โอ้ยก็อยากฟังข่าวดีพุ่นละเนาะ
ฟังข่าวดี
เมียน
ฟังข่าวดีก็คือว่า
สิฟังเฮ็ดหยังข่าวไล่เนาะ
เอาสิซะเมีย
เอาจังใด
ฟังข่าวร้ายซะ
เอามันเป็นอย่างลอยก็คือบ่เอาข่าวดีให้ก่อนเดี๋ยวนี้
เอาเขาฟังข่าวไล่แล้วเขาสลดใจปุ๊บฟังข่าวดี หัวใจเขาก็เบิกบานปั๊บจากซี่ตัว เนาะฟังข่าวไล่กันเนาะแม่เนาะ
เอาข้าวไล่ก่อน เอา ตามใจขั้นสั่นเอาข้าวหยังก็เอา
อัน ข่าวไล่ก็คือว่าจังซี่ได้แม่
ว่าจังไดลอย
อันหมวดลูกนี่ไปหาฟืน3 โคก4 โคก5 โคก6 โคก
เป็นหยังบัด
บ่มีฟืนจักโดด
บ่ได้ฟื้นจักโดน
บ่
แสดงว่าพากันไปนี่บ่ได้หยังมาเลยแม่นบ่
อาจจะได้จะไหนยังว่าบ่มีฟืน
โอ้ยบักลอย
แม่เดี๋ยว
แม่นหยัง
จะเฝ้าใจให้ บัดนี้แชร์ฟังข่าวดีเด้อบัดนี้
โอ้บัดนี้สิมีข่าวดีเว้าอีก
เจ้าจีหัวใจเบิกบานได้แม่
สิเอาเว้ามาสิ
ข่าวดีก็คือว่า
ว่า
3 โคก4 โคก5 โคกมีแต่ไม่แห้ง
มีแต่ไม่แห้ง ป๊าดบักลอย
ทุกข่อยเลยว่าได้มาจากนู่น
ก็เลยไม่ได้จากยาง
คันที่เอาไม่แห้งมากระย่านอีเมดา
ป๊าดบักลอยเอ็ม
แม่ยังอีเม
ไม่แห้งนั่นล่ะเขาเอิ้นว่าฟื้น
เอาเขาจะเอิ้นว่าฟื้นจังไหนไม่แห้งกับฟื้นมันคนละตัวพยัญชนะ
มันกับพยัญชนะอยู่แต่มันกับอันเดียวกันไม่แห้งคันมันตายแล้วเพิ่นก็เอิ้นว่าฟื้น
เอา ดี มันเจ็บใจไทเมียแต่ว่าคือบอกผมแต่ที่แรก
มึงว่าอีหยังนี่ลอย
ว่าแล้ววะ
เนี่ย
นิ้วมือ
นิ้วมือ
ครับ
ประกอบคักๆนี่แล้วเนี่ย
เจ้ากะหูจากว่าข่อยปึกด้วยกันนะขันบ่มีฟืนก็ไม่แห้งได้ล่ะเอ้ยกับว่าจากชี
โอ้ยกูก็ว่าเป็นมึงน่ะมีสมองอยู่คันกูฮู้ว่ามึงบ่มีสมองกูบอกไปเบิดแล้ว
เจ้าก็บ่คิดพ่อตะกี้ที่แม่ที่เจ้าใส่ข่อยไปซื้อปลาแดกน่ะ
เอาลอยเว้าก็เว้า
ไปซื้อปลาแดกได้ล่ะมันนี่บ่มีปลาแดกข่อยซื้อปลาล่ามาเจ้ากระดาข่อย
โอ้ยกูเงือดสมอง
อาจารย์พ่อกับน้องใช่ไหม
เว้ามากกูเลยสูนเฮ็ดจังได๋สิได้กินข้าวแลงเอามึงว่า
พ่อกับน้องนวด
ข้าวก็บ่ทันได้นึ่งอยู่กูก็ท่าเพื่อนน้ำสู ห้านี่
เฮ็ดจังไดดี
ละ
ครับแม่
นิพนธ์
ครับ
พากันไปเอาฟืนเอาตอกนั่นบ่ได้คืออายวาอีหลีติลูก
แม่ครับฟังเด้อลูกสิเว้าสู่ฟังนะแม่เด้อ
พุ่นน่ะ เบิ่งดูล่ะพี่น้อง ฟืนมันบ่ได้จากโดนมันยิ้มปูยิ้มปุ้ยมาใส่แม่มันย่านแม่ให้
โอ้ยแม่เอ้ย
เป็นหยัง เอา อันนี้แหม่เป็นหยังสิมาหัวควนกูบัดที่นี่
แม่ครับ
มันอารมณ์ดีมันอารมณ์
เอ้า
อารมณ์ดีไร
ดี
สิบอกแล้วฟังเด้อ
เอาเว้า
เบ้ารถล่ะเบ้ารถ
มา
กลับมาเฮือนหาแม่เจ้า
เอาว่ามาลูกหลานแม่สิฟัง
มามือเปล่าบ่มีฟืน
บ่มีฟืน
ครับแม่
มาตั้งแต่มือเนี่ย
ครับมาแต่มือเหรอครับแม่
กูเงือดสมอง
พ่อปานขืนคำหวานมวนยินคำนางเว้า
หัน
แม่นหยังบัดนี้นี่อีหยังอีหยังลอย
คำนาง คำนางเปล่า
คือว่าจังใส่ลูกหลานแม่คือบอกให้ไปเอาฟืน
แม่ผมเอ้ยว่าสิมาขอเจ้าไปทำงานสิได้บ่
นี่มึงสิไปทำงาน
ได้บ่ครับแม่
สิไปทำงานติลูกหล่ะ
ลูกเมียแนวคือต่อกลับมาเฮือนมาเอาเมียมาอยู่ซ่อน
เฮ้ย แม่นหยังลอย
ไปเอาฟื้นมันอยากได้เมีย
ไปเอาฟืนสิได้เมียบัดที่นี่กูมาเงือแต่บัดนี้เอา
เอามาเลี้ยงแม่อยู่เฮือน
ลูกผู้ขา
โอ้ยนี่น้อง
ลูกหล่ะ
ครับแม่
คืออายุ15 ปีนึงลูกคือสิอยากได้เมียก็เอา
เอา 15เจ้าไหนเจ้าลืมเขาตีเม20 ปีแล้วตัว
20แล้วติ
โอ้
ครับ
ยเท่าแล้วเท่าหน้าเท่าหลังเนาะเจ้านี่เนาะ
โอ้ยกูก็บ่ได้ออกมันเนาะ
แม่ครับคือวางสิหรอครับแม่
ว่าจังใดลูกหล่ะ
ผมว่าสิมาขอแม่ไปทำงานก่อนสันดอกครับแม่
ไปเฮ็ดงาน
ครับคือว่าจังสี่แม่
ว่าจังใดลูกหล่ะบอกให้แม่ฟังมาหลอนๆเบิ่งกันนะ
บอกเราบอกไอ้ลอย
เอาบ่บอกสิฮู้จักหรือเนาะ
เอา
แม่ครับ
เมียน
ว่าจังใดลูกหล่ะ
หมดผมพากันไปในป่าสวัสดีไปพอผู้สาวผู้งามงามเสียเนี่ยแม่
ไปพ่อผู้สาว
ครับ
ครับ
ทั้งงามทั้งขาวไหมแม่
กูแห่งว่า ทั้งงามทั้งขาวตีลอย
อุ้ยป่านนางฟ้า
ปานนางฟ้าอีก
ของไอ้นี่กับหมีของไอ้นั่นหมีวะ
มีคือกันครับอ้าย
อันไอ้นั่นกับหมีผู้หนึ่ง
มึงก็มีบ่ลอย
ผมมีสองคน
มีสองคน มึงสิบ่ตายซะตีลอย
เอาตัวหลับตัว
แม่ครับ
ว่าจังใดลูก
ผมก็เลยให้คำมันสัญญาผู้สาวไว้สนอกครับแม่
ให้คำมั่นสัญญากับผู้สาว
ครับ
ว่าจังใดลูก
คือว่าผมนี่สิไปหาเงิน ให้แม่ไปหมันสาวให้สนอกครับแม่
โอ้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ให้คำมั่นสัญญากับผู้สาว
ครับ
ว่าไปหาเงินแล้วสิมาสู้ขอสิไปแต่ง
แม่นครับแม่
บัดนี้ให้แม่ถามเนี่ยบัดนี้ลูกหล่ะ
ครับ
ผู้สาวนั่นชื่อว่าจังใด
เขาซื้อน้องวิมลตัวครับแม่
ชื่อน้องวิมล
ครับ
ลูกเต้าเล่าไผลูกหล่ะ
พ่อประมวลแม่บัวล่าครับ
พ่อประมวลแม่บัวล่า
ครับ
โอ้ย
เอา จะเป็นอย่างเมียมาห้องแท้เก็บท้องจะตี
ใจของยายจะขาดเลย
เอา
ลอยเอ้ยลอย
ไม่ยังแม่
แล้วเป็นอย่างเนี่ย
บักหากินหัวมึ
อีแม่คือว่าจั่งซั้นเอ้า
เอา
ง
เจ้าให้เขาก็ให้ตามน้ำซื่อๆนี่เป็นอย่าง
มากอกน้ำหน้าผากมึงจักบาทเด้
แต่มีประกอบไว้เอ๊ะ
บักหากินหัวมึง
เอาไม่อย่างแม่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 
มึงคือหูจักแก่ใจมึงอยู่
หูจักอีหยัง
ฮะ มึงหูจักอยู่ว่ามักนิพนธ์กับอีบีมนเป็นพี่กับน้องกัน
โอ้
บักหากินหัวมึง
อัน ผมลืมขาวตัวละเม เห็นมันเห็นเขางามเห็นเขาขาวลืมขาว
ลอย มึงก็คือบ่บอกน้องบอกนุ่งมึงคือบ่ห้ามมันตั้งแต่ที่เรียก
เอาบอกจังไดกันคอยกันมากขึ้นกันเนาะ
ปาดบักห่ากินหัวมึง บักห้าบอกหยักหม่ำใหญ่
เนี่ย เอาแม่คันเขามักกันไม่ได้เป็นเรื่อง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่